วันนี้ Puza พาซิ่งนะคะ พาเด็กๆมาที่สนาม Wisdom เขาไม้แก้วนะคะ ก็จะเป็นน้องอันปัน น้องอะไรครับ น้องอะไรครับ น้องอะไรครับ
น้องน้ำปัน
อ้าวอันนี้น้องอะไรครับ
ฟ้าใส
โอเค แล้วค่อยหมุนไปนู่นลูก อ้าวเข้าไปนู่นเหรอ เดี๋ยวเลย นี่นะคะบรรยากาศรอบๆ
ไอ้กัน มีเนินเล็กๆอยู่ เนินเล็กอยู่แม่มีเนินเล็กอยู่
เล่นได้ไหมตรงเนี้ย เล่นแค่ตรงนี้ก็ได้ลูก ถ่ายเลยดิ
ไม่ได้
ไปเลย <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ
เราว่าเอาเก็บบอร์ดเรามาเถอะ
เออเราว่าไปเอาสเก็ตบอร์ดเรามาเล่นเถอะ
ป้ากูเล่นนี้
เอางั้นรออยู่นี่นะเดี๋ยวป้าไปเอามาให้เล่นอันนี้รอไปก่อน กลับมาดิ ไป สนุกไหมครับ
สนุกมากค่ะพูดมาแล้ว
โอเคครับ เนี่ยสนามของเรานะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะ โอ้โห สุดยอดเลยอันปันอีกรอบอีกรอบ โอ้โห
แล้วเสืออีกอันนึงหายไปไหนล่ะ
นู่นนะเอ็กซ์ไว้นู่นโอ้โห โอ้โห อย่าเร็วดิคะแม่ไม่ทัน เลี้ยวหน่อย เลี้ยวกลับมาหน่อย เลี้ยวกลับมาโอ้เก่งมากเลย โอ้ อืม โอ้ปานเมื่อกี้สวยมาก ว้าว one two three four อันปัน
ตอนนี้ฝนก็เริ่มจะตกแล้วนะครับ Puza พาซิ่งก็ขอพาทุกคนลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ Puza พาซิ่ง Family บ๊ายบาย